อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับ รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนั่นเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูความน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับที่พูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับด้านหน้าเวทีนะครับมีทั้งความสนุกสนานและก็มีทั้งความฮานะครับเป็นกันเองนะครับสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชม มีนะครับเป็นคลิปเราจะ เปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับไปชมคลิปกันเลย
นี้หนูโมโหมาก หนูรู้สึกโกรธมากจนร้องเพลงไม่เพราะหรือยังไงไม่รู้นะคะ พี่ๆที่ยืนตรงนี้ค่ะ ถ่ายหยิบกล้องขึ้นมาหนูก็เตรียมยิ้มให้เลยใช่ไหมคะ ฉีกยิ้มให้เลย ถ่ายแดนเซอร์ค่ะ โอ้โห ไอเราก็อุตส่าห์ยิ้มนะคะ หนูหนูเสียใจมาก ฉีกยิ้มแบบหนูตั้งใจยิ้มให้กล้องพี่เขานะคะ พี่เขาหันไปถ่ายแดนเซอร์ค่ะ พี่ๆแดนเซอร์สวยเกินไปแล้วนะคะ ใส่วันหลังหนูต้องใส่วันหลังหนูขอใส่ชุดแบบพี่แดนเซอร์เขามั่งได้ไหมคะ ตบมือนี่คือ ถ้าหนูใส่มาแล้วก็ด่าหนูใช่ไหมคะ หนูก็จะโดนดุไงคะ ไม่ไม่ใส่นะ เอาซะหนูหิวเลยนะคะ ที่โต๊ะนั้นมีอะไรกินบ้างอะคะ ส่งมาให้หนูบ้างนะคะ คนยืนบนเวทีหิวหิวนะคะ ในซองมีอะไรคะพี่
อันนี้เป็นทุนการศึกษาของน้องต้น
ขอบคุณค่ะ ตบมือให้พี่ก๊อฟหน่อยจ้า ขอบคุณนะคะ อะไรนะคะพี่ก๊อฟ
ซองคือค่าจ้าง
อ๋อ ซองขาวคือค่าจ้าง อ๋อ มันมีซองขาวสองซอง ซองหนึ่งคือค่าจ้าง อีกซองหนึ่งเป็นทุนการศึกษา โอ้ยเดี๋ยวย่าก็เก็บรวมหมดแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วก็เหมือนเป็นเป็นตังรวมกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ ลูกขอบคุณพี่ก๊อฟนะ แม่แม่คะรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ของต้นข้าวคืออะไร อะไรนะคะ ต้นข้าวลืมเนื้อ ก็ก็จะถามจะพูดว่าถูกไหมก็ถูกนะคะ เพราะว่าเพลงเมื่อกี้ก็เหมือนจะร้องผิดนะคะ เพราะว่าลงไม่ได้ แม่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 ตอบหน่อยนะคะ ว่า ว่าหนูแพ้เพราะอะไรค่ะ อ้าว หนูไม่รู้ พี่พี่สตาฟรู้ไหมคะ อ้าว พี่สตาฟก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้ ก็หนู ก็หนูไม่รู้อะค่ะ ก็เลย สัญลักษณ์ของต้นข้าวนะคะ ถ้าพูดถึงต้นข้าวก็คงจะเป็นเรื่องการร้องเพลงผิดนะคะ แล้วก็บิดบิดเมโลดี้เขาบ้างอะไรบ้างนะคะ เพลงของเขาไม่ได้ร้องแบบนี้ก็ไปร้องของเขาแบบนั้นนะคะ หนูก็พยายามนะคะแม่แม่พยายามจะร้องให้ถูกให้หมดนะคะ ด้วยความที่เราออกงานบ่อยๆนะคะ ด้วยความที่หนูความจำไม่ค่อยดีด้วยนะคะหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่ร้องเพลงลูกทุ่งเยอะมากแล้วหนูคิดว่านะคะ ก็มีพลาดไปบ้างนะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ ถ้าผิดพลาดค่ะ